ครับตำรวจมาถึงอาสภเมืองกระบี่นะครับพอมาถึงกับพลักตั้งนามประชาชนนะครับวันสงกรานต์ครับผม เนี่ยครับสภเมืองกระบี่ครับมาถึงกับพลักพลักตั้งนามเลยครับ
ไปไหนมาครับ
เนี่ยครับ
ผมผิดอะไรครับ
ผู้การคนนี้ครับ
เอ้ผมขึ้นรถนะผมผิดอะไร
เร่งเร่งดีๆนะครับประชาชนนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมส่งไปอ่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม
ลูกคนอื่นก็มองกันกันลุยเม็ด
ครับเนี่ยครับเลยนี่
ผมผิดอะไร
เนี่ยครับ
เมาไหมเราเมาไหม
ไม่ครับผมไม่ได้กิน
เมาผมเมาครับ เออแต่ผมเล่นในปืนเปียงของผม ไม่ใช่ด้านล่วง นี่ด้านล่วงนี่ลั่นเจ้าไอ้กว่านี่ด้านล่วงเออผมเล่นอยู่ตรงนี้นี่นาอูนี่เจ๋คนไหนว่าผมนี่บัดพื้น ผมผิดอะไร ไม่ขึ้น ผมไม่ผิด เอามาเอาผมรอไม่ได้ เออผมผิดอะไร ห้ามแล้วห้ามแล้วไม่เชื่อไปเล่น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 อะไรก็แล้ว บอกผมก่อนแล้วผมผิดอะไรเลยนี่ใส่ใจมือผมมัน
ไม่ครับใต้ไปนี่ครับ
ผมคุณต้องใจนะผมไม่ใจมือ
ผมใต้ไปปานนั้นเลยครับ
เออแล้วคุณนี่ใส่ใจมือผม ต้องให้เลยครับบอกผมก่อนนะผมต้องให้เลย